สวัสดีค่ะ ข้าว ฉมาภรณ์ พุทธา ปัจจุบันศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสุรานารีวิทยา โครงการห้องเรียนดนตรีค่ะ ระหว่างการศึกษา ฉันสนใจด้านการจัดการและการตลาด และได้นำมาประยุกต์กับดนตรี เมื่อเข้าร่วมวงสุรานารีเกิร์ลวินซิมโฟนีฉันมีโอกาสได้เข้าร่วมงาน The Northeastern Wind International Festival ซึ่งจัดขึ้นในเดือนตุลาคมของทุกปี โดยได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร สตาฟควบคุมวง และการขายของ นอกจากนี้ยังได้เล่นดนตรีช่วงเย็นให้ผู้เข้าแข่งขันระหว่างรอผล ทำให้ฝึกทั้งความรับผิดชอบและการบริหารจัดการ วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด ฉันและวงได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดวงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทาน รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี พร้อมรางวัล เพลงบังคับเลือกดีเด่น เพลงเลือกดีเด่น และผู้อำนวยเพลงดีเด่น ต่อมาในวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด วงของเราได้รับเกียรติเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมงาน เซี่ยงไฮ้ Tourism Festival สองพันยี่สิบห้า ที่ฉันเลือกหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมบันเทิง ธุรกิจดนตรีและบันเทิง มหาวิทยาลัยศิลปากร เพราะเชื่อว่า ดนตรีไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่ยังเป็นธุรกิจที่สร้างคุณค่าและแรงบันดาลใจ การเรียนสาขานี้จะช่วยให้ฉันเข้าใจทั้งสองด้าน ทำให้ดนตรีเป็นอาชีพที่มั่นคง และเตรียมเข้าสู่วงการอย่างมืออาชีพ In the next ten years, I want to become a content marketing creator, connect music and business. For my plan and goals, year one to year three, gain experience through internship, learning the role of follower. Year four to year six, start developing my own business. Year seven to year nine, expand my business and take on the leadership role. And year ten, become a content marketing creator, connect music and business and go globally. Thank you.